เสือหูมันโอ้มันหูให้ญ่
โอ ย
ขยายออก
โหนี่มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้อเพี้ยนเด้อ สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายสินก็มาก้นปูคือเก่า <laughs> พบกับยายสินคนเก่าคนเดิมเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาฟังทางทางนี้มาฝาก ทางดำทางนี้ มื้อนี้ก็มานำกันหลายคนอยู่ กันหลายคนคักอยู่ ต่างคนต่างก็หาไปหมานไผหมานมัน มากับแม่เพี้ยนแม่เลี้ยนคือเก่านั่นแหละมื้อนี้ก็ได้ กับน้าหนูผิดกับแม่เพิ่งใหญ่เพิ่งมาคือเก่า คนเก่าคนเดิม มื้อใดก็มาหาปู ก็สิฮอดปีใหม่แล้วค่ะยังบ่ทันได้ลงเฮ็ดเวียกเลยมื้อนี้ แม่เลี้ยนได้บ่ ได้บ่มื้อนี้ ได้หลายอยู่ว่าติ มื้อนี้ ขอเครื่องคู่เลยติ มื้อนี้มื้อนี้ยายสินก็ได้หลาย <laughs> บ่ปากบ่เว้าอักเอาคัก ได้เครื่องคู่มื้อนี้แต่พัดก้นปูมามื้อนี้มาได้คักแถแม่เลี้ยนแม่ป้า
โอ้ อุ้ยพูล่ะ
ดสิเถอะ อีพ่อแม่กันเลย
ได้เยอะเลย
ฮอดไสมื้อนี้ฮอดไสฮอดไกลบ่
หอนหน้าพระอีทิน
แม่น้ำสวนบ่ทันเนาะแวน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 ไป ป้าดไตออกคู่แท้เจ้า เจ้าระวังดีๆเด้อนี่เด้อ ขายคักหลายแน่
เออ
เป็นยังไง ได้จักถงแล้วเจ้า เฮ็ดไว้คือเพิ่นบ่นี่
เออ
นอกไว้คือเพิ่นเลย
เอาไปคือเป็นเต็มตู้เย็น
โอ้เต็มตู้เย็นเลยแม่นบ่
เออเออ
เอ๊ะกินแต่นี่ฮอดสงกรานต์ก็ว่าเบิดแม่นบ่
เออ <laughs> เออเขาเจ้าก็ได้หลายตัวมีฮะ
ก็เด้อ มื้อนี้ได้หลายอยู่มื้อนี้มื้อนี้อักเอาเนาะ มื้อนี้แม่เพี้ยนไปหิจากเนาะเพี้ยนไอ้เพี้ยน ว้าวไปคักไปแน่แท้เจ้าบ่อวยมาเลยเนาะ
ฮะ
เอาบ่มีฮู้คือฝากทางทางนั้นติ
บ่บ่
เออเฮามาทางนี้ บ่หมานปานใดติแต่ว่าก็ได้คักอยู่เด้ล่ะเนาะ ได้คักได้แน่อยู่เด้ล่ะมื้อนี้ก็ได้
ไม่เลี้ยงกับเป็นตัวคุด
เป็นตะขุดอยู่อยู่หันก็เป็นตะขุดอยู่
ต้องวัดที่บ้านอะไร
ยายสวัสดิ์บ่มายายสวัสดิ์
เอ้าพอเห็น
ไป
เห็นสามคน
เมดาหวัน
ไปมา
ดาหวัน
เนี่ยแล้วนะ
เมียแอดแลดบ่เคยมากวนปูจักเทีย
โอ้
แม่คู่แหลนไว้นี่จะว่าหมานแท้
ย เพื่อ พบในหลายก็ไม่เรีย
เจ้ามาหมานคักหมานแน่แต่ไปเพี้ยนเอ้ยมือใดก็หมานซื้อมือซื้อมือเนาะโอ้กามควงก็ได้
อืม อืม
ยายเพิ่งมาอยู่ไสล่ะบัดนี้ยายเพิ่งมา
ว้า พูด ตอนแรกอัน
เบิดน้ำจักกวดแล้วมื้อนี้
บ่ท่านพ่อกวด
ติ เฮาสิโค้งอวยกลับคืนแล้วติบัดนี้
อ้วงอ้วงเอาขึ้นไปหารอนั่นกับเมียบาดจอดไม่ไหว
แว่นแล้วตัวติ
อืมแม่นซะ
อ้ามมาหากินฝากทางทางนี้ติเฮามื้อนี้
อืม
เออเขาว่าลูกแต่แต่หากินเสียงมันมันเขาว่า
<laughs> หมันคือเก่าหั่นล่ะพ่อฮู้ติแม่เลียน
ผู้หน่อยผู้ปูเท้า
ของ เอาซำนี้ล่ะ
เราตัวนี้หลาย
โอ้ปูเท้านี่ล่ะ
ตัวนี้หลายประมาณ
ตัวใหญ่หลายมันบ่มัน
มันปวดมันเต็มดวงอยู่
<laughs>
ไม่ได้หวานมันมันมีหูไงหวานสิ
ก็ได้ว่าบ่มันเลยติเฮ็ดมามื้อใดก็ได้หลายมื้อนั้นเนาะโอ้ยซับซ้ำพี่แม่ฮู้ใหญ่มันแม่
เฮ้ย บัว ว่าท่านขุดขุดไปหูกัน
ฮู้ใหญ่ซาวาอยู่พี่แม่
มีเรื่องอะไรอะไรตามเอาขอบวมาขอบพระท่านเลยโอ้พ่อโตเออผู้พ่อโตได้ไหมสิน
ใส่คู่ออก
เสือหูมันโอ้
อุ้
มันหูใหญ่ไปขยายออก
ย หูนี่มันใหญ่คักใหญ่แน่เด้เพี้ยนเลย
อืม
ขยายออก
เอามาก้นมาก้นเจ้าอ่ะ
ซื้อเลย ซื้อเว้ยสิ
ซื้อมือซาวาโอ้ปูบ้านเฮา
กูเห็นแล้วมั้งเอาพ่อบอกว่า
คักแน่คักนอนปีนั้นเฮาขัวอยู่นี่ล่ะบ่ขอได้ผู้ละครึ่งคู่เนาะ
เออ กูเสียงมัน
เอาต้านเข้าไปโอ้ยเสียมเจ้าบ่โพดแท้แม่เอ้ย
นั่งวะ
นี่ โอ้ยหมู่บ้านแม่เลี้ยนออกมานำหมู่มื้อนี้เรามานำเอานำเอาเด็ก เหยียบเต็มคูแล้ว อ่อนซ่อนแต่เฮาแม่
แต่ศัตรูมันแต่สอน
นี่เอานั่นละนั่นละ ไงบ่
เขาพูดเท่านี่
ใหญ่
โอ้งาม
ละ
กล้ามโค
งามตัวซ้ำนี่ล่ะ ตัวซ้ำนี่ตัวซ้ำนี่แซ่บดี
กูละอึก
เออเอิกเอิกมันขนาดเลยเอิกเพิ่นน่ะเอ้ย
กูละ จะสมีว่าจะพูดได้นะจะว่าปะ
เนี่ย เบิ่งดู นี่แหละผู้คน
แต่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 
เอ้ยมันบ่อยากออก
เออ
แม่มันได้คักได้แขนเนาะ ก็แม่เอ้ย นี่
ไม่ได้หลายปานนี้วะ
เอ๊ะคือได้หลายปานนี้ว่าฟาซั่น เอาไปไว้แต่กินปีใหม่เฮา ยุคโควิดเฮาบ่กินหัวหรอกกุ้งกับหมึกอ่ะ
เออบัวกินปูนี่ล่ะ
กิน กินปูนี่ล่ะเฮา ตำบักหุ่งแล้วก็ขัว กับ
เนาะอุ้ยว่ามาอยาก
โอ้ยบ่มาหิวข้าว <laughs> อวยตัวเฮาอวยตัว
ไว้ตัวเขาไปได้คุยไปขายไหมเขาคุยไปกินไหม
เออ แม่น
นี่ว่าเราคุยไปขายเนาะไม่เรียกเสียวไปหาลูกไผ่สามโลเนาะไอ้ไม่รับกับเสียว
ได้ซ้ำใด ได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเฮาก็เอาตัว แม่มันคักบ่แน่คักไป
ตายโลสนุกวะ เก็บไว้ก็เอาไปเลย
เออ เอาเอาทอก้นใดละเฮามื้อนี้
แม่น
ได้ซ้ำใดเฮาก็เอาซ้ำนั่นไปเข้าบ้านเฮา
เข้าบ้าน
ไปแล้วบาทเนี่ยอย่าเพิ่งมากเห็นแตะสน เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วบาด ย่างขึ้นทางดำแวนแวนแล้วแม่นบ่แม่ยายเพี้ยน หิวข้าวตี ไปเมียบ้านเฮาบาด เอาไปอ๋อใส่ปูเนี่ย เป็นยาตัว โอ้ยไปไปไปบาด เนี่ยบ้านแล้วบาด ไปคนละกำละแกแล้ว ขึ้นฟังทางแล้ว โอ้เป็นตาย้าน ระวังรถระวังรถเด้อไม่ใช่เพี้ยน อ้าวเขาโฮมแล้วติ ห้องไถ เขาโฮมตีเมม อย่าเพียงมา อย่าเพียงมาเจ้าคือได้เทใส่ถงมุงเถอะมื้อนี้
ยาแมงบ้านตอมอีหาถ้าแม่ได้สิตอมแต่มันจะก็ตอมนี่
ตอมหยัง
ตอมปู
<laughs> อย่าว่าตอม <laughs> ตอมปูติ
ตอมปูตอมปู
โอ้ ยางบ่หอดบ้านหรอกเนาะ
บ้านไผบ้านมา
จังได๋ก็นั่งพักก่อนว่าติเฮา
อีหลาหัวพะนะ
เด้อโธ่อย่าเพิ่งมามื้อนี้ได้คักแท้ ปาดตัวปู มีแต่ตัวทอเจ้าของนี่เว้ย
ผู้ข่อยไปเอาเรียกเอาพุ่นนะ
ปาดโธ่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 
เอาเขาก็ได้เรียกอยู่เด้ล่ะเพี้ยน
เออตัวนี้
โอ้ผู้ละอึกอ่ะ
บ่แม่นเฮาบ่เรียกเด้
สีแหล่อำซ้ำเลยเนาะ
คันเฮาคนตัวน้อยเฮาก็ได้ตัวน้อยตัว
เออโอ้โธ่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  ได้คักได้แน่มื้อนี้ สิเพิ่งมาบ่ได้คักได้แน่ดิเพิ่งมา
ได้พวด
ไปฮอดไกลปานใด
สาปู ปาดที่ถ้วยยางตาย
<laughs>
ไอ้หนูหน้าไปละ ไปหนูน่ะ
ป่ะ
เอาคือมาไปพ่อหมู่
นี ทีมแขวแล้วมีเพี้ยน
หนู
เพี้ยนเจ้าทีมแขวติมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ไปบ่ฮอดบ้านเลยนั่งเศร้า อยู่ข้างทางดำ นี่มัน มันคักเป็นแน่มื้อนี้มื้อนี้ได้คักอีหลีมื้อนี้ เฮามาไกลเนาะเลยได้หลายเนาะ
ไปมาไกลหยังอยู่แต่หมองเดียวบ่ไปหากันทักเที่ย
ฝาก ไปจังได
ผู้ปูมีอยู่
มันไปบ่ไหว
ผู้ปูมันสิสวยก็ได้
โอ้ยอดซ่อนเด้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมเอาไป
เกียด มันก็ได้เสียบ ไอ้เพี้ยนนั่นนั่น
เสียบไฟขางเด้อห้อยเกียร์แล้วก็แกะดองจ้ำ
ที่เสียบเนาะ ที่เสียบเนาะ
แม่นตัว
แต่แต่มันนี่เสียบ
หนึ่งข้าวสุกใหม่ๆเราก็จ้ำบัดนี้เฮา
มันคนดี
กินปูนี่ละ แทบแล้วคาบ
มันบอกใคร
ได้หลายคักหลายมื้อนี่ ได้สุคนหมานหมานหมานสุคน บัดนี้ก็สิพากันเมียบ้าน ไปกินข้าวเที่ยง ไปขัวปูกับตำบักหุ่งโอ้นไม่ใช่หนูหน้าขึ้นทางแล้ว กำลังสิเข้าเฮียนเจ้าของขวมทางดำมาแล้วบัดนี้ มื้อนี้ยายสินก็สิพามา พ้อกันซ้ำนี่ก่อน เอาไว้คลิปหน้า จังค่อยมาพ้อกันใหม่ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ